สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องเจสี Channel ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มื้อนี้แอดมินก็ โอ้ยมาอ่านผ่านมาก็เห็นเพิ่นดำนาคือสมัยเก่าค่ะค่ะก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมผู้ฟังค่ะได้เบิ่งเนาะค่ะว่าสมัยก่อนนี่ อันแอดมินก็เคยดำเด้อค่ะนะนะคะแต่สมัยเป็นเด็กน้อยค่ะค่ะ แต่บ่ได้บ่ได้ดำมาโดนแล้วค่ะ แต่ยี่สิบปีขึ้นมาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะบ่ได้บ่ได้ดำเด้อค่ะนะค่ะ ค่ะอันนี้เพิ่นก็เสียน น้ำกระไหลเมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะท่านผู้ชมเบิ่งน้ำโหงเพิ่นดำนาแล้วน้ำโหงมาบ่ทันเพิ่นดำค่ะ ค่ะ ตกแห้งแห้งค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิ่งน้ำโหงอันนี้เพิ่นสิว่านเอาค่ะ ค่ะ เพิ่นก็เริ่มว่านแต่เดือนมิถุนาเนาะค่ะก็ได้ประมาณเดือน ผู้ลางคนก็ได้เดือนค่ะ เดือนกว่าๆค่ะโอ้ยกำลังงามค่ะ อันผู้ใดอันไปทำงานต่างประเทศหรือไปทำงานต่างจังหวัดอัน คิดฮอดบ้านกับเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมบ้านเฮาเด้อค่ะ อันท้องทุ่งค่ะกำลังเขียวขจีเขาก็กำลังงามค่ะฝนก็ ฝนก็ลงมาค่ะค่ะ งามค่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำก็โหงค่ะ โอ้ยคันผู้ใดคิดฮอดบ้านกับเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ บ้านเฮาก็ยังเฮ็ดนาคือเก่าเนาะค่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินค่ะคลิปนี้แอดมินก็มีแนวทาง จากผู้ใหญ่ใจดีจากปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะได้ ให้แนวทางมาลงทั้งช่องเจสี Channel ค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเลขปู่ให้มาเป็นวิ่งเก้า หลักหน่วยลางบ่เข่าเนาะค่ะบ่เข่าก็คือบ่เข่าค่ะ ค่ะแต่ว่างวดที่แล้วเลขขันน้ำมนต์ปู่เข่าสามตัวตรงเลยค่ะ สามห้าศูนย์นะคะขันขันผู้ใดอัน เบิ่งคลิปแอดมินน่ะแอดมินก็สิลงให้เบิ่งอยู่ค่ะเลขขันน้ำมนต์นะคะเขาสามตัวตรงเลย งวดนี้ก็มีคือเก่าค่ะขันเป็นขันน้ำมนต์กับ เลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่ปู่เนาะค่ะ ค่ะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ค่ะที่ให้แนวทางมาลงทั้งช่องเจสี Channel เนาะค่ะ ค่ะที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะแอดมินก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากกดติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจสี Channel เด้อค่ะช่องน้อยๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมเนี่ยค่ะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะค่ะได้หาแนวทางดีๆมาลง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮากลับไปรับชมรับฟังตัวเลขของ ปู่ห้าเจ็ดแปดกันค่ะ เตรียมสมุดปากกากันค่ะ แอดมินสิบอกให้ให้จดค่ะค่ะ วิ่งบน สองกับสามค่ะ วิ่งบนสองกับสาม จับคู่บนมีสี่คู่เนาะค่ะ สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า จับคู่บน สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า หลักร้อยบนหนึ่งกับสาม งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ฟังอีกรอบนึงเนาะค่ะวิ่งบนสองกับสามจับคู่ สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า หลักร้อยบนหนึ่งกับสาม งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับเลขขันน้ำมนต์จะมีอยู่หกตัวเด้อค่ะให้ท่านผู้ชมไปจับใส่กันเอาเนาะค่ะ มีเก้ามีแปดมีสามมีห้ามีศูนย์มีสี่ค่ะ เลขขันน้ำมนต์มีเก้ามีแปดมีสามมีห้ามีศูนย์มีสี่ค่ะ ค่ะแอดมินก็จะขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้ได้เบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านจังว่าล่ะค่ะเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ค่ะ แอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้ทุกท่านได้รับโชค ค่ะในคลิปนี้ค่ะขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงค่ะมีการงานเจริญก้าวหน้าค่ะมีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือเนาะค่ะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านค่ะถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันค่ะอย่าลืมมาแบ่งแอดมินใส่น้ำเด้อค่ะค่ะ จนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอสวัสดีค่ะ